นี่ลงมาเราจะได้ปืนอะไรครับลุ้น ได้ปืนอะไรครับ สวยสกาย พร้อมชิปอัพด้วยเป็นไง ตึงเกิน
พี่เพชรเห็นไหม ตามต้นไม้ หัวอุ้ยหัวโดนหัวอุ้ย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 แตก
Rampage.
เป็นไงนาย <laughs> พลาดแล้วมาเจอกูนี่
I'm a monster.
โอเคผมก็ขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ
I'll give them a monster.
ผมอยู่กับช่องปิยชาติ channel ครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมา เล่นปืนแบบ เขาเรียกว่าไงอะแบบปืนปืนแรกของกล่องเหลืองอะกล่องที่มันแบบวางตามแบบตามบ้านตามอะไรอย่างเงี้ยนะ
If they think I'm a monster,
เดี๋ยวขึ้นภาพไปดูอันเนี้ยกล่องเนี้ย นั่นแหละนะ ท่านผู้ชมผมก็กดไปโหมดทั่วไปผมไม่กล้ากดแรงใหญ่ว่ามันดึกแต่ตอนเนี้ยมันตีสี่
I'll give them a monster.
ยี่สิบเอ็ดแล้วอะ
If they think I'm a monster,
แบบ ไม่กล้าเล่นนะแบบ มันเบลอมันง่วงนอนไปหมดเลยแบบเล่นไม่ออกแบบ
I'll give them a monster.
ยังไงอะนั่นแหละผมก็กดไปโซโล่ผม หนึ่ง แล้วเราจะกดหนึ่งสี่อะแบบ แบบมันเจอคนตึงด้วยไงประเด็นอะตอนดึกอะไม่รู้ทำไมนะนั่นท่านผู้ชมก็ไปพบกันในเกมเลยครับ โอเคผมก็เข้ามาสู่หน้าล็อบบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็ คนมันก็ไม่น่าจะมีนะก็มีอ่ะบางคนนะดูส่งแล้วมันมันต้องมีคนจริงปนมาด้วยแหละ นะ ทุกคนว่าไหมล่ะ รวมๆแล้วก็บอทเยอะนะแบบโคตรเยอะเลยอ่ะคนจริงน่าจะแบบ ไม่รู้จะมีไหมนะคนจริงอ่ะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ด่านนี้เป็นแดนชำระบาปอีกแล้วท่านผู้ชมเล่นไม่เป็นเลยด่านเนี้ย หาที่ลงแป๊บท่านผู้ชมลงไหนเดีย เออผมลงทางแยกแล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยวมีคนไหมวะน่าจะมีหรอมั้งบอทมันแบบเกิดได้ทุกที่อยู่แล้ว ไม่รู้แบบมันมาจากไหนอะบางทีอะเราเดินอยู่เฉยก็ปึ๊บมาตรงหน้าเออตกใจตกใจ มันตรงตรงตกใจอะไรไม่ใช่มันพูดผิด บางครั้งเราก็ตกใจเหมือนกันท่านผู้ชมแบบว่า อยู่เฉยๆก็แบบโผล่มาอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ลงมาเราจะได้ปืนอะไรครับลุ้น ได้ปืนอะไรครับ สวยสกาย พร้อมชิปอัพด้วยเป็นไง ตึงเกิน ดวงดีไปไหนเนี่ยเราอะ โอเคผมก็ฟาร์มของไปเรื่อยนะ มันน่าจะมีคนแหละแถวนี้เห็นคนอยู่เมื่อกี้ เราก็วิ่งมาไกลแสนไกลนะท่านผู้ชมเอ้ยเนี่ยเจอคนละเอ้ยมึงทำอะไรสองคนเนี่ย สวยแตกสองไปไงอะผมตึงไหมล่ะตึงเกินครับยิงบอท โอ้โห เองมาทำอะไรกันตรงนี้สองคนฮะ หรือว่าพวกเองมาจีบกันฮะ <laughs> เองก็ร้ายไปบางทีอุ้ยนี่ไงคน หัวแตก
Triple kill.
มาทำอะไรก่อนครับ วิ่งมาหาลูกปืนผมเหรอ มันไม่ง่ายไปนะพ่อหนุ่ม แหมกูโม้ไปเรื่อยเลยเจอคนจริงหน่อยกูก็ตายดูทรงใช่ไหมทุกคน ก็ลิงพันอะไรเนี่ยโอ้ยข้างหน้ามีคนนะ กี่ตัวนั่นนะสองตัวไม่ใช่เหรอมันยิงกันอะ ไหนขอแจมหน่อยดิ ไหนเอาเนี่ย ยิง
Quadra kill.
สวย สวย
Dominating.
ได้ทหารสองตัวเลย โอ้
Unstoppable.
แม่มันยืนนิ่งๆกูยังยิงไม่โดนเลยโอ้โห อะไรของกูเนี่ย เอาใหม่ท่านผู้ชมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ไหวไงโอ้โหของของมันของมันมาจากไหนมันแม็กนั่นเร็วไอ้แม็กสี่ ของฟูจัด ขอเวลาเก็บของแป๊บ เก็บของเสร็จแล้วจะหาหาอะไรยิงคนละต่อไปเนี่ย มีคนไม่เอ่ยเฮ้ยมีตัวว่ะ ไหนอะ เฮ้ยนี่คนจริงนี่หว่าไอ้อยู่คนแปลก มาดิมาดิ คิดว่ากลัวสุดหล่อ ไอ้ต่างคนต่างพันยา โอเคเดี๋ยวผมวิ่งไปตั้งหลักแป๊บผมไม่ได้กลัวนะผมแค่วิ่งมาตั้งหลักเฉยๆ ไหนไหนตัวมันนั้นอยู่ไหน เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด เกือบแตกเว้ย ปาระเบิดเค้กไปหนึ่งลูก แล้วมันอยู่ไหนของมันวะ มันไม่โผล่เลยว่ะ ใส่มาตั้งหลักแป๊บผมไม่ได้กลัวนะท่านผู้ชม ผมแค่ถอยมาตั้งหลักเฉยๆมันอยู่ไหนอะมันไม่โผล่เลยอะท่านผู้ชม น่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวซื้อ ซื้อทุยซื้อของรอ ซื้อซิปเลยซิปทุยชิปดิเออนี่มันเป็นเหี้ยอะไร ไหนอะ ไหนวะเห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้ อ๋อนั่งไงจีแล้วดูจุ๊บเห็นไหม เอาต้นไม้ หัวอุ้ยหัวโดนหัวอุ้ย หัวแตก เป็นไงนาย <laughs> พลาดแล้วมาเจอกูนี่ ไหนขอดูปืนซิเอาปืนอะไรยิงผม ลองควงกับ เอ เค งั้นเหรอแล้วใครมันมายิงอะไรตรงนี้วะเฮ้ย ไหนอะนี่ไงเจอแล้วแล้วปกติไม่มีด้วยไงเป็นไง
Killing spree.
แตก เอาเทไปไหน <laughs> ยิงบอทโอ้โห ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราแบบเดินหาคนต่อนะ โอเคครับผม นี่ท่านผู้ชมเจอคนว่ายังไงทางขวาเห็นไหมตัวผู้หญิงอะ นั่นแหละ เดินมาอย่างงี้ก็หัวแตกนะครับแตกหนึ่ง ยังไง แตกสองครับผมยังไงยิงหัวสองตัวเลยโอ้โหเท่เกินนะท่านผู้ชม ขี่รถไปดูของมันแป๊บมันใช้ของอะไรวะ เอ้ยของบอทแม่งดีกว่าของผมเยอะเลยท่านผู้ชมเห็นไหม เก็บเสียงสโคปสี่โอ้โหมีครบอ่ะของผมยังไม่มีเลยมันหามาแต่ไหนวะใช่ไหมท่านผู้ชมทุกคนว่าไหม หรือว่ามันเสกมาปะ ไม่น่าใช่อุ้ยคนด้านซ้ายเห็นไหมอ่ะ เฮ้ยคนจริงว่ะท่านผู้ชมคนนี้คนจริงว่ะ มาขอลองหน่อยดิคนจริงนี่เก่งแค่ไหนวะ นี่ปาระเบิดเช็คไปลูกนึงอุ้ยระเบิดระเบิดมาอุ้ยอุ้ย อุ้ยจังหวะนี้ ว่าไงครับผมตื่นเต้นชิบหายตอนนี้เงียบเงียบเงียบ เออเชิงหนาเหมือนกันนะเนี่ยคนเนี้ย เอาเอาเจ็บเจ็บโดนหัวเอาเจ็บเจ็บมีวัน ว่าไงครับจังหวะนี้ปาระเบิดเช็คไปเช็คเช็ค
Killing spree!
ว่าแล้วครับร่วงเป็นไง ผมก็ตึงแบบ ตึงเกินนะผมอะ ไหนขอดูของซิเช็คของก่อน อุ้ย เอฟ โฟร์ หนึ่งว่ะ ยิเค แต่แบบ ว่านะสกาก็สกาสามมา เอ็ม โฟร์ แบบไม่ไหวหรอก ไปท่านผู้ชมแล้วก็ขี่รถหาคนต่อท่านผู้ชม
Killing spree!
อันทุกคนมายิงผมจากไหนอะ บนเขาเหรอไม่รู้ผมไม่เห็นว่ะ เดี๋ยวส่องสโคปหาก่อน ไม่เจออยู่ไหนอะ อยู่ไหนวะ ทุกคนเห็นเหมือนผมไหม อยู่ไหนอะ
A few moments later.
อ๋อท่านผู้ชมเจอแล้วนี่ไงหลังต้นไม้ยังไง ผมว่าแล้วทำไมผมไม่เห็นวะ เออ ตอนนั้นทำไมผมไม่เห็นนะ เอาจะล่วง จะล่วง จะล่วง จังหวะนี้โถมใส่เลยจังหวะเนี้ย ไม่ให้โอกาสพันยายด้วย โอ้ยข้างก็เข้า หน้าก็มา หลังก็เข้า โอ้โห เดี๋ยวระเบิดไป เช็คมัน ไม่ดูหน่อยท่านผู้ชม อีกนิดเดียวเอง ระเบิดแล้วก็หมดแล้วนะ
Killing spree!
แฮมหัวแตก แจกหน่อยละกัน ไม่ได้ตึงอะไรหรอก เอาละท่านผู้ชมผมต้องรีบเข้าวงแล้วว่ามันวงมันเริ่มแรงแล้ว แล้วก็วิ่ง ไปด้วยหาคนไปด้วย ไม่รู้นี่ไง พูดมาพูดถึงมันก็มาเลย ลิงก็เป็นส้นตีนอะไรวะเนี่ยเออ พูดถึงมันก็มาเลย อยู่ไหนอะ เอ้า มันยิงผมแล้วมันก็หายไปวะ ไม่เห็นตัวเลยวะ อยู่ไหนวะคุณเห็นไหม ผมยังไม่เห็นเลยท่านผู้ชม ไปก่อนถ้างั้นเราถอยดีกว่าก่อนดีกว่า โอ้ยวิ่งมาก็เจอคนโอ้ย คนจริงเนี่ย โอ้ skill นี่โอ้ผมตาย skill นี่อีกแล้ว แม่ผมใช้ไม่เป็นเฉยๆนะ skill เนี่ย โอ้โหเราได้ที่สามเลยนาย นายทำได้จิตใจแล้วอ่ะ ก็ ขอขอบคุณครับที่ดูคลิปผมจบครับผม
If they think I'm a monster,
ก็
I'll give them a monster.
จบเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป แล้ว ลิงก์พันไม่หยุด
If they think I'm a monster,
เลยไงประเด็นอะ <laughs> โอ เคผมขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
I'll give them a monster.